ทุกข์หลายเด้ ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า ทุกข์บ่มีหลังคา พอได้ซนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ หวัดดีค่ะ ค่ะ หวัดดีเอฟซีเนาะค่ะ ทางไกล ทางไกล มื้อนี้เป็นวันที่เท่าใดก่อนน้องหญิง
มื้อนี้วันที่ 22 จ้ะ
22 นะคะ วันที่ 22 นะคะ มื้อนี้สีสายๆ เนาะค่ะ อากาศเปลี่ยน มื้อนี้กะแม่ครูกะสิมานิมนต์ปู่ให้คือเก่านั่นล่ะค่ะ เพราะว่าเอฟซีเพิ่นกะอยากได้ยินเสียงปู่เนาะ ว่าบ่ได้ยินเสียงปู่กะกินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับว่าซั่นว่า <laughs> ผู้ลางคนกะมีฝันดีๆ เนาะค่ะ โทรหาแม่ครูว่าฝันดี ฝันเห็นปู่ หือแม่ครูนี่ล่ะไปหาว่าซั่นว่า ฝันว่าแต่ว่าได้เป็นเลข แต่เพิ่นก็บ่บอกดอกว่าเป็นตัวใดเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็โทรมาเว้าให้ฟังว่าฝันดีอยู่เด้อแม่ครูว่าซั่นว่า มื้อนี้ก็คือมื้อวันที่ 22 ใกล้มื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือคุณแม่เนาะค่ะ คุณแม่นิพา แสงสี ร่วมถวาย 2,000 บาทเนาะค่ะ สร้างประตูโขงเนาะค่ะ สาธุ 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 อนุโมทนาสาธุบุญนำคุณแม่เนาะค่ะ และก็ทั้งเอฟซีไกลๆ สู่ผู้สู่คนร่วมแรงร่วมใจกันเนาะค่ะ ร่วมสร้างประตูโขง ที่วัดปู่เททองเนาะค่ะ กำลังเริ่มขึ้นเนาะค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 12 พุ้นล่ะค่ะ เริ่มวันที่ 12 บัดนี้ เขาเจ้าร่วมบุญมาเนาะค่ะ สายบุญปู่ร่วมมาก็เขียนชื่อเขียนเสียงเรียงนามขึ้นให้ปู่เด้อค่ะเด้อ อันนี้คือของคุณแม่นิพา แสงสีเนาะค่ะ มื้อนี้เพิ่นร่วมถวายว่าซั่น แม่บ่ได้มา แต่ว่าก็ฝากปัจจุปัจจัยว่าซั่น ให้แม่ครูเอารายชื่อรายเสียงขึ้นให้ปู่ได้เด้อว่าซั่น แม่ครูก็แต่งให้เด้อแม่เด้อ แต่งให้เรียบร้อยแล้ว ให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงค่ะ กิจการงานคุณแม่ก็ให้สุขๆ มันๆ รวยๆ ปังๆ เด้อค่ะคุณแม่ ค่ะ สู่ผู้สู่คนค่ะ แม่ครูขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับเอฟซีสายบุญเนาะค่ะ ที่ร่วมแรงร่วมใจกันมา สิติดต่อสายตรงก็ดี หรือว่าทางช่องนัชชาพาโชค หรือว่าของวันของเอก พร้อมกับเกแตงโมเนาะค่ะ หลายช่องเนาะค่ะ ที่ยังติดตามอยู่ค่ะ หรือจั่งใดคันแม่ครูว่างเนาะค่ะ โทรมาปรึกษาได้ คุยได้เนาะค่ะ ถ้าแม่ครูบ่ว่างหาเทื่อค่ะ ติดต่อน้องหญิงได้เนาะค่ะ ที่เบอร์โทรน้องหญิงคือนัชชาพาโชคนะคะ
ค่ะ
พร้อมทั้งแฟลชไดรฟ์เนาะค่ะ เขาเจ้าติดต่อมาว่าติดต่อได้ทางใดก็สายตรงคือ 424232901 หรือว่าเบอร์นัชชาพาโชคเด้อค่ะเด้อ ติดต่อมาอยากได้แฟลชไดรฟ์หมอลำแม่ครูไปนอนฟังว่าซั่น จบแปดกลอนนะคะ แปดกลอนเนาะค่ะ เพราะว่าบางเทื่อบางทีเวลาเฮาทำงานให้ปู่จั่งซี้ก็คือมีกลอนวอนปู่ขอหวย แล้วก็อีหยังอีกเนาะ อีกวอนปู่ขอหวย
ผัวไปไต่อีหนู
เออ นั่นล่ะ แล้วก็
ห้ามฮักผัวเพิ่น ส่วนเกินหัวใจค่ะ
ค่ะ แล้วก็แม่ครูก็บางเทื่อบางทีก็บ่ได้รำให้ฟังหมดซุกลอนนะคะ ที่เน้นๆก็วอนปู่ขอหวยกับรำบวงสรวงมีสองกลอนเนาะค่ะ นอกนั้นก็เจ็ดแปดกลอนก็คือเฮาอยากฟังจบเนาะค่ะ ก็คือติดต่อมาได้เนาะค่ะ เดี๋ยวน้องหญิงจัดการส่งให้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แม่ครูก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เป็นกำลังแรงใจให้แม่ครูเนาะค่ะ ได้สู้ต่อ แล้วก็แม่ครูก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจให้เอฟซีคือกันเนาะค่ะ ที่ยังบ่ทันสำเร็จเนาะค่ะ บางคนก็ขอปู่ไปแล้ว แต่ก็ยังบ่ทันสำเร็จเนาะค่ะ การงานบางคนก็สำเร็จในกิจการงาน ในกิจการงานบางคนก็มาอ้อนวอนขอปู่บนบานศาลกล่าวนั่นล่ะค่ะ ก็ได้ตามที่หมาย เพิ่นก็โทรมาแจ้งแม่ครูแก้บนแต่งขันให้ได้เด้อ แม่ครูก็จัดการให้เด้อค่ะเด้อ บ่เป็นหยังค่ะ เฮาอธิษฐานจิต อธิษฐานจิตถึงปู่ เพิ่นก็รับรู้คือเก่าเนาะค่ะ แม่นว่าบ่ได้มา เพราะว่าช่วงนี้โควิดก็กำลังระบาดอีกแล้วเนาะค่ะ อากาศก็เปลี่ยน แม่ครูก็เลยว่าพักสักก่อนก็ดี เพราะว่าช่วงนี้ก็คือโทรเอา โทรเอา มีหยังก็คือปรึกษาได้เนาะค่ะ บางเทื่อบางทีมันก็อันตรายเทิงเพิ่นเทิงเฮา เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยน แล้วก็คนก็เป็นไข้เป็นไอเป็นหวัดหลายเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็ระมัดระวังเด้อค่ะเด้อ ระมัดระวังโรคร้ายมันก็หลายคือว่าล่ะ แต่ว่าบุญเฮาก็เฮ็ดได้คือเก่านั่นล่ะ แม่ครูก็เฮ็ดตลอดนะคะ พาเอฟซีสร้างคือเก่า แม่นว่าเอฟซีบ่ได้มาเนาะค่ะ เพิ่นก็ฝากมา แม่ครูก็เฮ็ดเป็นต้นเงิน หรือว่ารวบรวมกันเนาะค่ะ เป็นต้นผ้าป่ารวบรวมกันสร้างประตูโขงเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้กำลังสร้างค่ะ กำลังเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าปู่ว่าก็ค่อยเฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะ ค่อยเฮ็ดไป มื้อวานนี้แม่ครูก็ไปย่างเลาะเบิ่งอยู่ เพิ่นก็ตั้งเสาขึ้นแล้วล่ะค่ะ เป็นโครง แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้หลายว่าเถาะไป ยังบ่ทันได้เป็นรูปเป็นร่าง เพราะว่ามันเริ่มเฮ็ดแล้วก็ฝนก็ตกเนาะค่ะ ฝนก็ตกช่วงนี้ก็ เฮาก็ระมัดระวังไว้จักหน่อยค่ะ สิไปสิมาก็ต้องใส่แมสใส่หยังให้เรียบร้อยเนาะค่ะ ก็กักตัวอยู่บ้านไผบ้านมันก่อนก็ดีช่วงนี้ เพราะว่า เพราะว่าคนมันไข้หลายเนาะค่ะ เทิงไข้ เทิงไอ เทิงหวัด เทิงถืกฝนแด่ นี่ล่ะค่ะ แต่ว่าแม่ครูก็สิมาลงคลิปให้เอฟซีเบิ่งทุกมื้อนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าสิเป็นช่องนัชชาพาโชค หรือว่าเสี่ยเอกเนาะค่ะ พารวย พร้อมทั้งแตงโม แล้วก็พร้อมทั้งยิ้มแล้วรวยเนาะค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็ติดตามให้อยู่เด้อค่ะเด้อ ก็บ่ถิ่มบ่ปาบ่ละบ่ไล่คือเก่านะคะ ติดตามได้คือเก่าทุกมื้อค่ะ ปู่ก็ให้กำลังแรงใจ ให้กำลังแรงใจลูกหลาน มีแฮงต่อสู้เนาะค่ะ สู่ผู้สู่คน เรื่องเลขเรื่องเบอร์เฮาก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ บางเทื่อบางทีปู่อาจสิไปให้ในฝันก็เป็นไปได้ บางเทื่อบางทีบุญเฮาบ่ทันฮอด เฮาเห็นอยู่ เฮาฝันอยู่ บ่ได้ก็มีค่ะ บางเทื่อบางทีหาสิได้ ปู่เว้าโตนี้เฮาก็ไปจำ ฝังใจขึ้นใจ เฮาก็ไปซื้อ เฮาก็ถืกรางวัล สามารถที่ถืกรางวัลได้ ก็โดยแรงอธิษฐานเนาะค่ะ แรงอธิษฐานโดยจิตอธิษฐาน แล้วก็บนบานศาลกล่าว บางเทื่อบางทีนี่ล่ะ หาลางเทื่อแม่ครูก็คือจั่งอยู่ได้ย้อนปู่ คือปู่ให้กำลังแรงใจ ปู่ให้กำลังใจเฮา ให้ต่อสู้กับชีวิต แม่นว่าทุกข์ยากปานใดก็อย่าฟ้าวท้อแท้ อย่าฟ้าวท้อถอยเนาะค่ะ เพราะว่ามันต้องมีแสงสว่างจักมื้อเนาะค่ะ ชีวิตของเฮามันก็บ่มืดมนตลอดเนาะค่ะ ทุกคนทุกข์หมดซุคนเนาะค่ะ ซั่วสิฝ่าฟันมาได้ก็ขอให้กำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ให้ต่อสู้ ต่อสู้ไปค่ะ มันต้องมีมื้อแจ้งล่ะ มีมื้อมืดแล้วก็ต้องมีมื้อแจ้งนะคะ
ค่ะ
มื้อนี้บ่ถืก มื้อหน้าเฮาอาจสิได้เนาะค่ะ เฮาก็เฮ็ดไปนำเรื่อยๆ คือจั่งแม่ครูพาเฮ็ดพาสร้างเนาะค่ะ เป็นโตเป็นตอนขึ้นมา สร้าง ให้ว่าสร้างนำวัดนำวาที่ปู่ระบุให้สร้างเนาะค่ะ บ่แม่นว่าแม่ครูตั้งไปสร้างหรือว่าตั้งเฮ็ดเจตนาขึ้นมา บ่แม่นค่ะ คือความหมายว่าคือในเมื่อว่าเฮามาสายนี้เนาะค่ะ แล้วก็มีองค์ปู่ องค์ปู่ใหญ่ก็คือปู่ชีปะขาว พร้อมปู่ตา ปู่บุญคุ้มเนาะค่ะ ที่เพิ่นได้มาเฮ็ดให้แม่ครูฮู้นะคะ แล้วก็เพิ่นก็สามารถที่ว่าส่ำเพิ่นเนรมิตเนาะค่ะ หันสิเว้าก็ส่ำเพิ่นเนรมิตชีวิตใหม่ให้แม่ครู ตั้งแต่ก่อนก็บ่แตกต่างค่ะ คนธรรมดาเดินดินกินข้าวแกงนี่ล่ะค่ะ คนบ่ได้ว่าวิเศษวิโสอิหยัง แล้วก็แม่ครูก็จากประสบการณ์แม่ครู ก็คือแม่ครูก็เชื่อมั่นเนาะค่ะ เชื่อมั่นถือมั่นปู่ แม่ครูก็กราบไหว้คารวะบูชาทุกมื้อ สวดมนต์ทุกมื้อค่ะ ตอนที่แม่ครูลำบาก แม่ครูก็อธิษฐานถึงปู่ แล้วก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ บางเทื่อบางทีเฮาบ่รู้โตเนาะค่ะ สิ่งดีๆเพิ่นมา เฮาก็รับเอาเนาะค่ะ แล้วก็เคยเว้ากับปู่ จ่มปากจ่มคำว่า ปู่เอ้ย ลูกคือทุกข์คือยากแท้ ลูกสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิไปรอด ปู่ก็เลยว่า อดเอาลูก อีกจักหน่อยบ่โดน เดี๋ยวพ่อสิซอย ปู่ก็ว่าแต่สิซอย สิซอยนี่ล่ะค่ะ แม่ครูก็รอคอยว่าปู่สิซอย แม่ครูก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ มื้อหนึ่งก็มาถามปู่ ปู่เป็นจั่งใด เฮ็ดดีเลิศโลดลูก เฮ็ดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพ่อสิซอย ยังบ่ถึงเวลา ยังบ่ถึงเวลา เพิ่นก็แนะนำให้แม่ครูเนาะค่ะ แนะนำให้แม่ครูไปบวชเนาะค่ะ ไปบวชชี เป็นชีผ้าขาวนั่นน่ะค่ะ ไปบวชแบบว่าบวชจำศีลธรรมดา ใส่ชุดขาวนี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะ เฮาก็ไปถือศีล ก็ปฏิบัติลองเบิ่งมันแม่นบ่ แม่ครูว่าไปบวชแล้วมันสิหวิดหนี้อยู่บ่ แม่ครูก็ว่าจั่งซี้เนาะ บางเทื่อบางทีเฮาใจร้อนนี่ล่ะค่ะ เฮาใจร้อน เฮาคิดว่า โอ้ ไปบวชเฮ็ดจั่งใดสิแก้ปัญหาได้ นี่ล่ะ หาเทื่อเพิ่นให้คติธรรมสอนใจ คือการบวช คือการทำใจ คือการปฏิบัติ คือการปฏิบัติเนาะค่ะ แม่ครูก็ได้นั่งสมาธิเดินจงกรม แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างบังเกิดขึ้น ก็คือปู่เพิ่นก็เลยมาอยู่นำเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยมาให้สิ่งดีๆ สอนธรรมะ ให้สิ่งดีๆกับแม่ครู แล้วก็ว่าคันรับปากรับคำ ว่าสิเฮ็ดสิสร้าง เฮ็ดหอให้พ่อบ่ จั่งซี้พ่อก็สิซอย จั่งซี้แม่ครูก็เลยเฮ็ด เฮ็ดแล้วก็เลยมีผลสำเร็จมาเรื่อยๆค่ะ สำเร็จมาเรื่อยๆ แม่ครูก็เลยอยากฝากว่า เอฟซี คือกันกับแม่ครูเนาะค่ะ ผู้ที่บ่ทันสำเร็จ คือเฮามีจิตใจใสศรัทธา บางเทื่อบางทีมันอาจสิบ่ทันเกิดเนาะค่ะ คือเดี๋ยวนี้มันอาจสิบ่ทันเกิด แต่ว่ามันก็มีผลเนาะค่ะ เฮาเฮ็ดดีไปเรื่อยๆนะคะ ปฏิบัติเรื่อยๆ แล้วมันก็สิมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตเฮาเนาะค่ะ นี่ล่ะ แม่ครูว่าอันใดก็ตาม ผู้อื่นมองบ่เห็น คนมองบ่เห็น แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเห็นเนาะค่ะ เฮาเฮ็ดดี รับรองว่าจั่งใดก็ได้ดี แม่ครูว่า เพราะว่าบางเทื่อบางทีบ่จำเป็นต้องเฮ็ดเอาหน้า บางเทื่อบางทีบ่แม่นว่าคนเห็นเฮาจั่งเฮ็ด คนบ่เห็นเฮาบ่เฮ็ด มันเป็นจั่งซี้ ผู้ลางคนคิดจั่งซี้ อันนี้คือแม่นว่าเห็นบ่เห็นเฮาเฮ็ด แต่ว่ามันก็สิเกิดผลดีต่อเฮานะคะ เทวดาฟ้าดินเนาะค่ะเนาะ โลกของวิญญาณเฮาก็บ่สามารถสิมองเห็น แต่เพิ่นมองเห็นเฮา แล้วก็เห็นความลำบากของเฮา เห็นความตั้งใจจริงของเฮา แม่ครูก็ขอปู่ว่าคันผู้ข้าฟื้นได้ คันผู้ข้าเฮ็ดได้ก็สิขอปฏิบัติทางวัดทางวา สร้างบุญสร้างกุศลนำ เพื่อภพภายหน้า และก็ ปัจจุบันเนาะค่ะ ปัจจุบันก็ขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็ให้ได้สร้างทางพระพุทธศาสนา ผู้ข้าก็สิขอเป็นตัวแทนสายบุญนั่นล่ะค่ะ ที่เพิ่นอยากร่วมสร้างนำ บ่มีโอกาสเนาะค่ะ หรือว่าคนอยู่ต่างประเทศ ให้ว่าบ่มีโอกาสสิได้มาหาปู่ เพียงแต่อธิษฐาน ปู่ก็รับรู้เด้อค่ะเด้อ รับรู้แล้วเพิ่นก็ร่วมบุญมา ให้เพิ่นอธิษฐานจิตเอา อธิษฐานว่าผู้ข้านางนี้เด้อ นามสกุลนี้ ขอร่วมบุญไปนำแม่ครู ขอร่วมสร้าง แล้วก็ขอให้บุญส่วนนี้ เฮาก็อธิษฐานเอาค่ะ ให้ว่าปู่เพิ่นรับรู้คือเก่าเนาะค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเนาะค่ะ เพิ่นรับรู้ได้ บ่จำเป็นต้องว่าคันบ่มาก็ย้านบ่ได้ บ่แม่นค่ะ ได้คือเก่าค่ะ อธิษฐานเอาเด้อค่ะเด้อ แม่ครูขอส่งกำลังแรงใจให้ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก ผู้ที่บ่ทันฟื้น ให้สำเร็จเร็วๆ นี้ค่ะ ให้ลุล่วงไปด้วยดีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง การเงินการงานเพิ่นก็ให้เจริญก้าวหน้าเนาะค่ะ มื้อนี้แม่ครูก็สินิมนต์ปู่คือเก่าเนาะค่ะ แม่ครูก็ขอขอบบุญขอบคุณเอฟซีหลายๆ เนาะค่ะ ที่ร่วมแรงร่วมใจกันอยากสร้างบุญสร้างกุศลไปนำกันกับแม่ครู ขอให้เพิ่นเจริญเจริญ สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ ค่ะ จักหน่อยก็ติดตามเบิ่งเนาะค่ะ ติดตามว่าปู่สิว่าจั่งใดเนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ